แม่แม่
งวดนี้งวดนี้
แม่แล้วไม่ใช่อะไรนะ เทปหนูเนี่ยเปิดคลิปพี่มดดำกับแอนนา ให้เลขเด็ดที่
อืม อืมอืม
ที่วัดไอ้ไข่ วันนี้เจ๊แมงปอมีเลขเด็ดอะไรไหมในโพสต์นี้
อืมพี่ปอไม่ค่อยมีเลขเด็ดอะไรพี่ปอซื้อทะเบียนรถมันออกวนเวียนอยู่กับทะเบียนรถพี่ปอ
อ่ะทะเบียนรถแม่อะไร
แปดห้าสองหนึ่งว่าเมื่อกี้ห้าหนึ่ง
หุย
แม่
มันออกไปแล้วออกไปแล้ว
แม่
แม่
ทะเบียนรถหนูอะไร
ไม่ใช่
ขนลุกเลยอะ
เลขที่พี่มดดำให้อ่ะจดเลยแม่ไม่อยากพูดเยอะ
ไข่นะขอถวายประทัดประทัดทั้งหมดให้ไข่ จุดแล้วขอให้จุดแล้วขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จที่มี
เลขอะไร
อุ้ย
การงาน
เหมือนเหมือนของผมเลย
กิจการงานการให้สำเร็จทุกประการนะ
แผงเดียวกันเลย
ห้าแปดศูนย์มึงเชื่อพี่เลิศ
เอา
ห้าแปดศูนย์
คุณแม่ประกาศแล้ว เจ้ามือเตรียมอั้นนะคะ เจ้ามือเตรียมอั้นค่ะ งวดก่อนแม่ประกาศเจ้ามือไม่รับเลยค่ะ
กินข้าวกันเหรอคะ อ่ะทุกคนจะบอกเขาเลยนะว่าเอามาให้เขาแล้วนะ
หันมาอีกทีคุณแม่ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับพี่เค้ก
ใช่ละจ้า
แล้วก็หากินเฉพาะกิจ คือเวลาที่เราแบบจัดรายการเสร็จใช่ไหม
ใช่
นี่ vlog นี้เมื่อกี้จัดรายการ แล้วก็ได้ยินแอนนาพูดในรายการเรื่องหวยพี่มดดำ
ใช่ไปทำกฐินมาที่นครศรีธรรมราช
เลขเด็ด
วัดอะไรนะพันพัน
วัดพรานบุญวัดตะพราน
แล้วก็ไปไหว้ไอ้ไข่ด้วย
ไปไหว้ไข่ใช่ไหมพอไหว้เสร็จทีนี้ก็เลยอยากรู้เลขอะไรเดี๋ยวไปดูตามคลิปแล้วกันนะแต่พอดูคลิปเสร็จแล้ววันนี้พามากินส้มตำร้านเจ๊แมงปอร้านที่แบบพวกชินเน่ชาแนลอะไรเขามาถ่ายกันเยอะแยะสารพัดเลย
อืม เออ ใช่
อร่อยไหมไม่รู้นะ
ต้องไปชิม
ก็อยู่ใกล้ที่ทำงานเราพอดีเขาอยู่ตรงซอยมาอะไรนะพี่
วัดไซ
ซอยวัดไซอ่ะ
ทางเข้าจะเป็นแบบซุ้มวัดเลยอะ
โอ้ยแป๊บนึงนะอ่ะ
ทางเข้าจะเป็นซุ้มวัดเลยแล้วเข้ามาแบบเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงเลยร้านอยู่ซ้ายมือ
อ่า search Google เลยว่าเจ๊แมงปอ
ใช่
ก็ลองดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราจะดูคุณผู้ชมตามมา แม่เปิดแล้วจ้าเมนูแรกคุณแม่จะทำอะไรคะ
ยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอเหรอ
ใช่
แล้วหนูจะได้กินส้มโอเหมือนชิเน่ชาแนลไหมที่บอกว่าส้มโออะไรนะ
อ่าทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
ต้องรอเพราะว่าส้มโอทับทิมสยามที่อื่นอาจจะอาจจะมีขายแต่พี่ปอไม่ซื้อพี่ปอรอซื้อที่เมืองกาญ
เอาเหรอแต่ละที่ดูเห็นแถวนครปฐมก็มีนะแต่รสชาติไม่เหมือนกันเหรอแม่
ใช่อร่อย นี่มีสีสีไม่เหมือนรสชาติไม่โอเค
เอาเหรอเอา
แล้วก็ส้มโอที่พี่ปอใช้ก็จะเป็นขาวใหญ่อัมพวา
เขาใหญ่อัมพวา
ถ้าทองดีนครชัยศรีก็เป็นบางสวน
อ๋อ
เป็นสวนที่โคกพระใช้อยู่อร่อย
ค่ะคือแม่รู้เลยว่าจะต้องกินยังไงเลย
พี่ปอชิมก่อน
พี่เค้กวันนี้เราไม่ได้กินแบบอันนี้นะ
เออคัดสรรของดีมาให้กิน
ทับทิมสยาม
นี่มีน้ำปลาร้าขายด้วยนะ
นี่ไง โอ้แม่ขายน้ำปลาร้าด้วยนี่ไง
นี่
อ่าโปรโมทให้เขาหน่อย
ขวดละ ขวดละสามสิบห้าสามขวดร้อย
อร่อยไหมแม่อร่อยไหม
แบรนด์แบรนด์เจ๊แมงปอเลย
แน่นอนค่ะต้มเองทำเองไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
นี่ไงน้ำปลาร้าอ่ะ
เอาไปเอาไปทำแบบส้มตำก็ได้ใส่ยำได้ไหม
ได้ค่ะ ใส่ยำก็ได้แล้วก็ทำมะม่วงน้ำปลาหวานได้ใส่ยำขนมจีนได้ค่ะ
เออ
ได้หมดเลย ทุกคนแล้วนี่คือไก่ที่แบบว่า คุณแม่แมงปอบอกพี่เค้ก
ตัวมันใหญ่มาก
พอวันนึงไม่ได้จัดรายการมาขายไก่กันปะ
เราจะทนความร้อนได้ใช่ไหม
พี่เค้กตัวเหมาะมากกับการเป็นพ่อค้าขายไก่อ่ะ
นี่นะฮะดูนี่คือหนึ่งตัวคือใหญ่มากน่าจะกินได้ประมาณสัก
เออ
เยอะอ่ะ
เออเดี๋ยวเรา
หกเจ็ดคนกินได้อ่ะ
เราจะกินไก่สักครึ่งตัวไหม
ลองดู
ได้นี่เรากินสองคนนะวันนี้จะกินหมดไหม
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
โผล่หน้าบ้างเถอะวันนี้เฮียเค้กเป็นซุปตาคุณผู้ชมขานี่ไงวันนี้นอกจากสามส้มตำแล้วเจ๊แมงปอแนะนำเมนูอะไรหนูคะแม่
ต้มแซ่บกระดูกเล็กกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกกระดูกเล็ก
กระดูกเล้งกระดูกอ่อน
กระดูกอ๋อกระดูกเล้งกระดูกอ่อนเป็นเมนู signature ที่ทุกคนต้องสั่งเลย
เอาไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นถ้วยเรามีหมดนะคะของทอดปลากระพงปลาทับทิมต้มยำน้ำข้นน้ำใสกุ้งแม่น้ำกุ้งผ้ากุ้งเผาเป็นร้อยๆเมนู
ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนเที่ยงมาฝากท้องที่นี่ได้เลยคุณอยากกินอะไรเจ๊แมงปอจัดให้
นึกไม่ออกผ่านมานครปฐมนครชัยศรีนึกถึงเจ๊แมงปอพิมพ์หาแล้วก็ search จี พี เอส มาได้เลย
นี่ไงเห็นไหมเหมือนเรานี่ไงวันนี้เราก็ search มานะแต่เราต้องโทรก่อนนะว่าแม่เปิดไหมหรือแม่
ใช่ครับ
แม่ไม่เปิดเพราะวันก่อนถ้ามาสมติสุภาพแม่ไปกระถินเนี่ยอดกินจ้
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดเวลาปกติคือแม่หยุดทุกวันศุกร์
า แม่อยู่ทุกวันศุกร์เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่ม
หยุดทุกวันศุกร์ใช่ แต่อันนั้นนะไม่ปกติเพราะแม่หยุดหลายวันแม่ไปทำบุญ
เอ
ถวายหมวกถวายอ่ากับกับข้าวที่วัดหลวงปู่จันเรียนวัดสาวัดถ้ำสหายอุดร
อ อ๋อ ต้องสาธุค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ไงแม่สายบุญด้วยคุณผู้ชมนะ
ถูกหวยบ่อยค่ะ
เว้อ
เฮ้ย
แม่แม่แม่
งวดนี้งวดนี้
แม่แล้วไม่ใช่อะไรนะเทปหนูเนี่ยเปิดคลิปพี่มดดำกับแอนนาให้เลขเด็ดที่
อืม อืมอืม
ที่วัดไอ้ไข่วันนี้เจ๊แมงปอมีเลขเด็ดอะไรไหมในโพสต์นี้
อืมพี่ปอไม่ค่อยมีเลขเด็ดอะไรพี่ปอซื้อทะเบียนรถมันออกวนเวียนอยู่กับทะเบียนรถพี่ปอ
อาทะเบียนรถแม่อะไร
แปดห้าสองหนึ่งว่าเมื่อกี้ห้า
หุย
แม่
หนึ่งมันออกไปแล้วออกไป
แม่หุย
แม่
แล้ว
ขนลุก
แม่
ทะเบียนรถหนูอะไร
ไม่ใช่
ขนลุกเลยอะ
เลขที่พี่มดดำให้อ่ะจดเลยแม่ไม่อยากพูดเยอะ
เออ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 
แม่พี่มดดำแม่รู้จักแอนนาใช่ไหม
รู้จักแอนนารู้จักมดดำ
เออแอนนาเพื่อนสนิทหนูนี่แม่
แม่แม่เป็นแม่ค้าส้มตำที่ดูทีวีอยู่ลูก
แม่
อืมอืม
พี่มดดำให้เลขนี้พี่มดดำบอกเยนนะเยนนามึงไปซื้อเลยเลขนี้แล้วเลขเดียวกับแม่แมงปอพูดคุณผู้ชม
อืมอืม
ไม่แล้วเป็นเลขเดียวกับที่เราจัดรายการเพิ่งเสร็จตะกี้เนี้ย
ขา เมื่อกี้เราจัดรายการเราพูดกันในรายการแม่ออกจากรายการมาเลขนี้
อืม โอเคแม่หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แม่ขอแทงใต้ดิน
<laughs> คือที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมขานี่คือเสร็จแล้วนะ น่ากินมาก
คือปกติคุณผู้ชมคือเราเห็นแต่เวลาเรากินส้มตำอ่ะ
เออ
บางร้านที่บอกเมนูเมนูส้มตำทอดอ่ะ
ทำแบบทอดก็จะเป็นเส้น
ใช่ไหม
ก็จะเป็นมะละกอทอดอย่างเดียวแล้วก็
มะละกอ
จริง
เอาน้ำอ่ะราดราดเลยนะ
อ่
ราดเลย
ราดล
า
ใช่ไหม
งแต่ว่าอันนี้คือก็แยกมาให้
แยกให้
แล้วนี่คือเมนูที่เราสั่งวันนี้แล้วเรามากันสองคน
นะแต่ว่า
ราดแล้วล่ะ
พี่เค้กเดี๋ยวพี่เค้กต้องชิมแล้วล่ะ
ใช่คืออันนี้อยากกินนี้มากเลยเพราะว่า
อ่า
ใช่ไหม
มันยังร้อนอยู่นะลูกเดี๋ยวก่อนมันยังร้อนอยู่
แต่ว่า แม่แม่แมงปอเจ๊แมงปอบอกว่าพวกดอก
อ่า
นี่
เข็มอะไรเนี้ยหานี่ปลูกไว้เอง
ใช้มือใช้มือ แมนเนี่ยรอบบ้านนี่
รอบร้านเลย
นี่นี่
ออร์แกนิกออร์แกนิกอ่า
ต้วยจิ้มแล้วก็เป่าจักหน่อยได้ลูกมันห่อนแล้วก็กัด
เออ
ดอกอัญชันที่คุณแม่สามีปลูกให้ที่คลองใหม่ค่ะ
อืม
แฟมิลี่บอก
ไม่ได้ใส่
คือจะบอกงี้ดอนชันอ่ะเวลากินสดบางคนจะไม่กิน
แมน ขมขม
ใช่
ใช่แต่อันนี้คือ
ขม
ไม่ขมใช่ไหม
มัน
ละมุนละมุน
มันละมุนแล้วมันมีความกรอบของมันมาก
อืม
เออ
คือคนที่ไม่ชอบกินผักก็กินได้
แป้งเปิ้งนี่สุด
ใช่ไหม
อืม
ดอกกุหลาบยิ่งอร่อยนะลูกนะดอกกุหลาบ
โอ้เหรอ
นี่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 คุณผู้ชม
นี่ไงดอกอัญชันใช่ไหม
ดูแล้วก็จิ้ม
แมนดอกอัญชัน
แล้วน้ำ
คือนี่คือแบบแม่รู้มุมมากแสงในร้านแม่สวยทุกมุมเลยจริงแม่แมงปอ
มาก
น้ำนัวมาก
เออน้ำส้มตำต้องฉ่ำๆหวานๆอย่างนี้
ใช่ไหม
อืม
เออ
น้ำส้มตำไทยฉ่ำๆหวานๆกินกับของทอดมันจะดับความเลี่ยนของน้ำมัน
คือแม่บอกว่าหวานแต่ใครที่แบบไม่ชอบหวานคือบอกเลยมันไม่ได้หวานขนาดนั้นอืมมันไม่ได้ขนาดนั้นคือ
บอกได้ได้เออไม่ได้หวานจนขนาดนั้น
เคยอยากได้รสไหนยังไงสั่ง
แบบกินได้เลย
เออ
ได้
อืม
ได้แล้วน้ำมันเนี่ยจะแพงแค่ไหนก็ต้องเป็นน้ำมันขวดหนูเห็นลังน้ำมันอยู่ตรงนั้นไหม
น้ำมันแม่เปลี่ยนตลอด
เป็นน้ำมันขวดไม่ใช่น้ำมันปี๊บเป็นน้ำมันซื้อที่ซี
อ๋
อืม
เจ
อ
บางร้าน
มึงจะแพงแค่ไหนกูก็มรกตกูก็ต้องกินอยู่อย่าง
เออ เอ
อ่า
นั้นกูเป็นน้ำมัน
อใช่ไหม
บางร้านเป็นน้ำมันปี๊บน้ำถังถังแล้วก็ไม่
ปี๊บเออ
อ่า
เคยเปลี่ยนเลย
แมน
อ่า
แต่ของแม่ได้เปลี่ยนตลอด
แม่ก็จะรันมาข้างหลังแล้วก็ขายเป็นปี๊บออกไปให้เขาทำไบโอดีเซลให้เขาทำอาหารปลาอาหารกุ้ง
พี่เค้กกินแบบคือมันได้ใช่ไหม
คือปกติอะไม่ค่อยกินอัญชัน
เอาเหรอ
อืม
ตอนรู้สึกมันขม
อ่า
เอาจริงๆกินสดก็ได้
นี่หยิบสามสี่คำแล้วอัญชัน
อร่อยนะลูก
รสมาก
กรอบ
อืม
ยังไม่ได้หยิบมะละกอเลยนี่จะผักกินดอกไม้
อ่ะ อันมะละกอนี่แม่ก็จะบอกว่าแม่แค่จะแอบขูดฟักทองนะลูกนะ
อ๋อผสมไป
อันนี้ไม่
อืม
ด้วย
ไม่ใช่แครอทเป็นฟักทองแล้วมันจะได้ความหวานของ
ค่ะ
นี่
ฟักทองเออ
ค่ะ
นี่
แอบสอดแทรกเข้าไปในนั้น
พี่เค้กไปชิมไก่เลยล่ะ
<laughs> เดี๋ยวลองกินไก่ดู
อ่า
อ่ะลองดูตูดนี่ค่ะมัน
อุ้ยน่ากินน่ะเห็นหิว
อืม นี่
หนังกรอบหนังกรอบ
ว่ะ
นี่
ค่ะลูกค้าค่ะ
หนังกรอบ
นี่ดูดิหิวเลยอ่ะ
นี่
อิจฉ
ขอจิ้มน้ำจิ้
น้ำจิ้ม
า
ม
น้ำจิ้มมะขามเปียกสูตรโบราณจ้ะ เคี่ยวเตาถ่าน
ยังไงล่ะพี่เค้ก
อืม นัวมาก
ใช่ไหม
ได้ไหมลูกได้ไหม
ถ้ามีข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ย
เออ ขอข้าวเหนียวสองกระติบค่ะลูก
อ่า
แล้วก็ขนมจีนจานหนึ่งข้าวเหนียวสองกระติบขนมจีนจานหนึ่งขอโทษทีค่ะลืม
อ่า
อ่านะ
เพราะว่าปกติลูกค้าต้องสั่ง
หนังกรอบมากหนังกรอบมากจริงๆพูดเลยขอชิมเนื้อด้วย
เออ
<laughs>
<laughs> โบกัสยังไม่ได้กินเพราะเราเราไปถ่ายเรา
ได้ละชิมก่อน
เออ
ก่อน
เขาจะนัวเข้าไปถึงเนื้อข้างใน
ใช่แล้วนี่เป็นนี่
ตอนหมักไก่เขาจะทุบนะคะ
คือเราบอกเลยช่องเรากินก็กินจริงอร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยบอกให้
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะก่อนอันนี้ไปอีกร้านหนึ่งมา
เออ อะไรนะ
ก่อนนี้เราเคยไปอีกร้านหนึ่งมาก็อร่อยแล้วก็บอกว่าไม่อร่อย
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ กินหมดแล้วค่ะ แล้วบอกเลยว่าร้านส้มตำเจ๊แมงปออร่อยมากๆต้องมานะคะสำหรับเส้นนครชัยศรีทางไปนครปฐมบอกเลยแซ่บเวอร์คุณผู้ชมนะ หมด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 ทุกอย่างจ้า หมดทุกอย่างนะคะนี่ไงเราต้องลาคุณผู้ชมนะคะด้วยเทปนี้เพราะว่าเมื่อกี้ให้คุณเค้กเป็นคนชิมเรา อ่าสลับกันเป็นตากล้องบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าเจ้าของช่องฝากติดตามช่อง Bogus Suptar ด้วยแล้วกันนะคะบอกได้เลยว่าเทปนี้สนุกมากแล้วก็ ขอบคุณค่ะเจ๊แมงปอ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 ขอบคุณนะคะวันนี้
ยินดีค่ะลูกขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่ไง
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงบอกได้เลยก็บอกแล้วว่าถ้าไม่อร่อยก็พูดไม่อร่อยจริงไม่อร่อยอ่ะแล้วเมนูชอบมากที่สุดไม่รู้ว่าชอบทุกเมนู ต้องบอกต่อคุณผู้ชมค่ะแล้วอย่าลืมมาทานนะ
แปดสิบ แปดสิบแปดสิบขึ้นไปนะคะ
เออนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะถ้ามาที่ร้านเจ๊แมงปอแล้วเนี่ยแมงแมงปอก็จะขอแนะนำเป็นเมนู signature นะคะตำเนื้อมะพร้าวเผายำส้มโอต้มแซ่บตำหมกประชาทอดไก่ย่างนะคะส้มตำปูปลาร้าซึ่งมันมีมากมายหลายเมนูที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงไส้อ่อนหมูแดดเอ็นไก่ ทอดกระเทียมสามารถทอดรวมกันได้ แล้วก็ต้มยำกุ้งแม่น้ำกุ้งผ้ากุ้งเผา ต้มยำปลาแซลมอนยำปลาแซลมอนตำหอยแครงตำหอยนางรม เมนูเป็นร้อยๆเมนูเลยนะคะ ครัวไทยครัวอีสาน เน้นว่าครัวไทยและครัวอีสานข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวโถ มีหมดเลยขนมจีนเส้นหมี่นะคะใครลงใต้ไปหัวหินไปชะอำผ่านเส้นนี้นครชัยศรีเพชรเกษมสายเก่า
อืม
เข้าซุ้มประตูวัดไซมา ห้าร้อย
ใช่
เมตรซ้ายมือ
อยากให้แวะ
จี พี เอส เข้ามานะคะ ไม่ยากหาไม่ยากค่ะ
คือหาไม่ยากเลยเหมือนอย่างที่เจ๊แมงปอบอกคือถ้าเกิดจะไปหัวหินไปลงตรงลงใต้
ใช่
แวะผ่านซุ้มประตูวัดไซเข้ามามาถ้าแป๊บนิดนึง
ค่ะถ้าลูกค้าไม่ได้มาเส้นพระรามสองไม่ได้มาบ้านแพ้วถ้ามาเส้นนี้ บรมราชินีมาบางแคนี่มันต้องผ่านอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ่า อืมแล้วเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จ้างมารีวิวนะทั้งหมดนี่คือจ่ายเงินเองนะ
จ้ะ
จะหารคนละครึ่ง
ช่องโบกัสไม่มีจ้ะช่องโบกัสต้องจ่ายทุกร้าน
นี่คือจะหารคนละครึ่งกับโบกัสนะจ่ายเงินนะ
ต้องจ่ายบอกเลยอ่านี่ไงคุณผู้ชมค่ะอ่ะยังไงก็ฝากแม่แมงปอด้วยนะคะ
เออ จ้าขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ